โอเคค่ะสวัสดีค่ะปานนท์ค่ะวันนี้มาแบบ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Christmas Eve เนอะ
ครับ Christmas Eve ครับ
เออเปิดงานวันนี้เลย
ครับ ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเจอทุกคนในช่วงเทศกาลเลยครับ ผมก็เรียกว่าเป็นเทศกาลส่งท้ายปีแล้วเข้าสู่ช่วงท้ายปีนะครับกำลังจะเข้าปีใหม่แล้วแล้วรู้สึกดีใจมากๆครับ
แสดงว่าวันนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟน
ก็มีโชว์เราก็เตรียมมาเราเตรียม energy มาพร้อมมอบความสุขให้ทุกคนอยู่แล้วครับ
วันนี้เตรียมแบบเพลงพิเศษอะไรมาอีกแล้ว
เพลงพิเศษอาจจะยังไม่มีครับผมเพราะว่าปีนี้ปล่อยไปเพลงเดียวเองครับ ครับน่าจะ รออีกทีปีหน้าเลยครับ
ก็คือเพลงใหม่จะมาอีกทีปีหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นปีเลยไหมคะหลังปีใหม่ไป
ต้องรอติดตามดูครับผมรอติดตามดูครับ
แล้วปีนี้แบบ
มี plan ไหมมี plan ไหมนะ
คริสต์มาสเหรอ
ใช่คริสต์มาสปีใหม่
คริสต์มาสปีใหม่อยู่บ้านให้ได้มากที่สุดครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้อยู่บ้านเลยแล้วก็เพิ่งมาแบบว่าเพิ่งได้มาอยู่บ้านแบบช่วงหลังๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เพิ่งแบบว่าเหมือนแบบจัดบ้านจัดทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยแบบตั้งแต่ย้ายบ้านมายังไม่เคยจัดเลยแล้วก็เพิ่งแบบ เพิ่งมาได้จัดในช่วงท้ายปีเนี่ยแบบงานเริ่มซาทุกอย่างแบบเริ่มนิ่งเริ่มอะไรเราก็เริ่มแบบเริ่มจัดแล้วก็แบบเตรียมอยู่บ้านเตรียมใช้ชีวิตอยู่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างนี้ก็ต้องซื้อของเข้าบ้านไหมอะคะหรือว่าช้อปปิ้งอะไรเข้าบ้านไหม
ล่าสุดเนี่ยคือเหมือนกับว่าพอเริ่มจัดบ้านแล้วเนี่ยน้องสาวผมก็เริ่มมีไอเดียว่าอยากจัดปาร์ตี้คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า
ก็เลยไปซื้อต้นคริสต์มาสมาแต่งที่บ้านเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือเดี๋ยวก็ตอนนี้คือคืนนี้กลับไปก็เตรียมกันได้เลย
คืนนี้กลับไปก็น่าจะจัดของอีกนิดๆหน่อยๆครับก็จัดพรุ่งนี้แล้วก็แบบว่าเอาเพื่อนๆในวงเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับไปแบบปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้าน
แล้วปีนี้ได้มีของขวัญอะไรให้ตัวเองบ้างไหมอะ
นั่งสังสรรค์ ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ทำงานมา
ทั้งปีเนาะของขวัญสำหรับ
ยังไม่ได้ซื้อเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเลยแต่เดี๋ยวที่ว่าอะไรนะ
ซื้อบ้านใหม่
มัน
ใหญ่
มันมี wish list ของตัวเองไหมว่าอยากได้อะไร
ของตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
ยังไม่ได้มีอะไรที่อยากได้แบบ เป็นชิ้นเป็นอันหรือเป็นวัตถุอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบว่าเหมือนแบบว่า คือเป้าในปีที่ผ่านมามันก็จะเป็นแค่แบบว่าเรามีงานนี้นะเราอยากทำงานนี้ให้จบให้เสร็จภายให้ทันภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ มันก็เสร็จแล้วแล้วก็ ส่วนสิ่งของเดี๋ยวเราค่อยไปคิดอีกทีว่าเราจะซื้ออะไรให้ตัวเอง
แล้วเป้าหมายสำหรับปีหน้าล่ะคะมีตั้งไว้ไหม
ปีหน้า ปีหน้าทั้งปีมอบให้ Scarlet Heart Thailand ครับ
เออเคลียร์คิวไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
เคลียร์คิวก็เผื่อทั้งปีเลยครับคือตอนนี้เหมือนจะเริ่มมีแบบว่าเริ่ม มีทริปเริ่มมีนู่นมีนี่มีนั่นของแบบของเพื่อนของอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่า จะไปไหนไปกันก่อนเลยถ้าสมมติว่าปิดกล้องทันหรืออะไรทันเดี๋ยวถ้าตามไปได้ก็เดี๋ยวจะตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันก็ได้แบบไปเวิร์กช็อปไปซ้อมนู่นนี่นั่นก็
ตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงพักครับช่วงพักก็จะไม่ก่อนหน้านี้จะมีแบบว่าเรียนขี่ม้าเรียนรำเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับต่างๆนานา
แล้วจะกลับไปถ่าย อีกทีช่วงประมาณเดือนไหน
คิดว่าน่าจะกลับมาเวิร์กช็อปอีกทีน่าช่วงกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตอนเนี้ยวางแผน ว่าอาจจะเปิดกล้องประมาณช่วงเมษาหรือว่าช่วงอะไรพวกเนี้ย
แฟนๆคาดหวังมากเลยว่าจะได้ดูของสกาเลตฮาร์ทไหมปีหน้า
ปีหน้าผมดับฝันทุกคนตรงนี้เลยครับว่าไม่ได้ฮะ <laughs> จะเป็นอีกปีหนึ่ง
ดับฝันเลย
มันจะมีเหตุการณ์แบบที่แฟนคลับชอบแซวไหมบอกว่า
ว่า
คนไหนแบบไปก่อนก็คือแบบเพราะว่าคิวไม่ว่างอะไร
ไม่มันมีแบบทุกอย่างมันมีบทของมันอยู่มันมีแบบมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่ามันมีแบบ มันมีเหตุมีผลจะไม่ได้แบบว่าง่ายถึงขั้นแบบว่าใครคิวไม่ว่างโดนจับตายอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มี
หลายๆคนก็แซวแบบนั้นนะ
ไม่มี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 ใช่
นี้เรียนขี่ม้าเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เรียนขี่ม้า
ผมเก่งสุดๆครับ
เก่งที่สุดเลย
ไม่ที่สุดครับแต่เก่งสุดๆ
แบบว่าไปสอนเทคนิคน้องๆคนอื่นหน่อย
สนุกดีครับ ให้เขาเรียนกันเองผมไม่ได้เก่งขนาดแบบไปสอนใครได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สนุกดีครับได้แบบว่าเหมือนเราเคยเรียนขี่ม้าตอนแบบตอนนเรศวรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าไม่ได้ขี่ม้าเลยแล้วก็เพิ่งมาได้แบบมาขี่ม้าอีกทีตอนเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่ามันก็สนุกดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพิ่งจะจบสตาร์ลิมปิกมาคว้าแชมป์มาด้วยนี่
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างในพวกเราหัวเราะ
สนุกดีครับสนุกดีครับเป็นงานที่ สนุกแล้วก็เฮฮาในคราวเดียวกันครับ
เขาบอกว่าคุณเป็นประตูที่เหนียวที่สุดเลยนะของจริง
อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะผมเป็นคนเดียวที่เล่นประตู <laughs> ครับอาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะเป็นไปได้
เอเนจีเกินร้อย
ครับเราก็เรียกว่าอะไรมันก็เป็นตำแหน่งที่เราถนัดที่สุดแหละอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็ตอนไปแข่งกับโค้ชครูเราก็เล่นโกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้แชมป์เหมือนกันนะครับ
ได้แชมป์เพราะคุณเลยนะเพราะว่าคุณรักษาประตูได้ดี
ครับผมใช่ครับครับ
อ่ะแล้วช่วงนี้ได้ไปเตะบอลบ้างไหมอะ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้เตะครับเพราะว่าเหมือน เรียกว่าอะไรเดี๋ยวถ่ายซีรีส์แล้วก็มันจะติดคิวจันทร์อังคารพุธอะไรเงี้ยปกติทีมผมมันจะเตะทุกวันจันทร์เลยครับก็เลยแบบว่าเหมือนแบบคิวมันก็ชนกันก็ไม่ได้ไปเตะอะไรเงี้ยเพิ่งได้เตะบอลแบบจริงๆจังๆก็คืองานแบบงานโคตรคูลกับงานสตาร์ลิมปิกเลยครับใช่
แล้วก็แฟนๆเห็นณนนท์แบบ หุ่นดีขึ้นช่วงนี้ take care ฟิตหุ่นหรือเปล่า
ครับ ก็เข้าฟิตเนสนิดหน่อยครับใช่ครับนั่งสมาธิแล้วก็กินน้ำเยอะๆครับนะ
แสดงว่าปีหน้าอาจจะได้เห็น ปีหน้าจะได้เห็นณนนท์ร่างทองอย่างนี้หรอ
ไม่อยากพูดให้คาดหวังครับแต่หวังกับตัวเองไว้อย่างนั้นครับ
แสดงว่าอย่างนี้มันจะมีแบบโปรเจกต์อะไรที่ไม่ได้บอกไว้หรือเปล่าที่แบบเตรียมฟิตร่างกายไว้นอกจาก Scarlet Heart
ก็มีนิดหน่อยครับก็มีนิดหน่อย
spoil ได้ไหมเกี่ยวกับอะไร
ก็มีนิดหน่อยเกี่ยวกับสิ่งที่เรา วางภาพไว้ในปีหน้าเลยครับใช่
เป็นในแบบ นักร้องหรือว่าเป็นแบบภาพยนตร์หรือว่าเป็น
ทั้งสอง way ครับทั้งสอง way ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็คือปีหน้าก็จะมีอะไรให้ติดตามตลอดอยู่แล้ว
ปีหน้ามีอะไรให้ติดตามตลอดเรื่อยๆเลยครับ
ล่าสุดเห็นแฮชแท็กแฟนๆที่ณนนท์มียอด
ครับ
follow เห็นแฮชแท็กน่ารักมากณนนท์
ครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณความรักที่มีให้ครับ แต่create ไปทางอื่นบ้างก็น่าจะดีเหมือนกันครับ
ประมาณว่าผมโตแล้วอย่างเงี้ยหรอ
เราก็เรียกว่าทางที่เราจะไปค่อนข้างจะต้องใช้ความเชื่อสูงประมาณหนึ่งใช่ถ้าสมมติว่าติดอยู่ตรงนี้เราก็จะไปยากเหมือนกันใช่
คือแฟนๆจะไม่ให้ไปไหนเลยก็จะอยู่แบบ
เหมือนแฟนไม่ให้โตเหรอ
ถ้าเห็นอัลบั้มหน้าอาจจะโตขึ้นบ้างก็ได้ครับใช่
อ่า
ใช่ครับ
เอาแล้วนะฟิตหุ่นแล้วนะฟิตหุ่นเปี้ยแล้วนะ
เตรียมของต้องมาล่ะเตรียม
ครับ
เตรียมอัลบั้มหน้านะคาดหวังถอดเสื้อแล้วนะ
ได้ครับ ครับ
อุ้ย เตรียมทั้งคือแผนใหม่ต้องมานะ
ครับประมาณนั้นครับ ก็เรียกว่าเป็นเป้าในปีหน้าเป้าในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ถ้าเดี๋ยวฝากแล้วนนท์ฝากงานคือวันนี้แล้วก็ฝากอวยพรปีใหม่ให้แฟนๆหน่อย
ครับ ก็ คิดว่าฝากมาดูผมก็น่าจะไม่ทันนะครับ <laughs> พรุ่งนี้มีพี่ไบร์ทพี่กัฟนะครับฝากด้วยนะครับผมก็มาฉลองคริสต์มาสกับพี่ไบร์ทพี่กัฟกันได้นะครับผมแล้วก็ส่วนใครที่มาวันนี้ก็เดี๋ยวไปสนุกกันให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็ Happy Merry Christmas ครับแล้วก็ Happy New Year ด้วยนะครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ช่วงคริสต์มาสนี้ก็ขอให้ได้ใช้เวลากับคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักนะครับผมก็แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับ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  ได้ครับ
น้องนุ่นจ๋าลูกต้องฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวน้องนุ่นจ๋าขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
ครับ
อันนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
ขอพี่หน่อยนะ
ขอบคุณครับ
โอเค
อะไรนะฮะ
อยากได้โอเค
โอเคซะด้วย
ดูหน้าโนสัมภาษณ์
เลิศ
2 3